สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเอนะคะ หนูจะมาอัปเดต เสื้อชีฟอง เสื้อวินเทจ อก สี่สิบ บวก ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ พี่ๆท่านไหนรับชมหนูผ่านทาง YouTube นะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ หรือพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยนะคะ มีน้องๆทีมงานรอรับสายพี่ๆอยู่ค่ะ ราคาตัวละ หกสิบเก้า บาท สาม ตัวหนูส่งให้ฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบ ค่ะ เป็นสีชมพูบานเย็นแบบสวยๆ เด่นๆ ตัดลายจุดเล็กๆ สีดำ โอ้โห สวยและผ้าดีมากเลยนะ เนี่ย ตัวนี้น่ะ พี่ๆ อกได้ สี่สิบ เลยนะคะ อกได้ สี่สิบ เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบ ค่ะ สีพื้นเป็นสีครีม ตัดลายเล็กๆ ทั่วทั้งตัวหนูเรียกไม่ถูกหรอกว่าลายอะไร อ้าว พี่ๆดูใกล้ๆ ที่คอเป็นงานผูกนะคะ โห แล้วสวยมาก แล้วเนื้อผ้าดีมากด้วยนะ เนื้อผ้าเขาดีมากเลยนะพี่ๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ สีพื้นเป็นสีขาว ตัดลายจุดสีกลม อืม นี่ พี่ๆท่านไหนที่แบบชอบที่แบบมีลวดลาย แต่ว่าไม่ชอบลวดลายที่ใหญ่เกินไป หรือว่าเด่นเกินไปนะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง เลยนะ ตัวต่อไป อู้ ตัวนี้ทำไมมันดู เท่ดูแบบ อืม ตัวนี้อกได้ สี่สิบค่ะ โอ้ พี่ๆดูลวดลายดิ โอ้โห แล้วงานแบบผ้าเป็นงานลื่นๆเงาๆเนอะ ผ้าเย็นๆน่ะพี่ๆใส่แบบสบายๆ โอ้ดูดิ ดูดิ แล้วลายขึ้นกล้องสุดๆไปเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ อันนี้หนูเรียกสีไม่ถูกอะ เขาน่าจะสลัดสีใส่เลยออกมาเป็นสีแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่สิ อกได้ สี่สิบสอง นะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ เนี่ย ตัวนี้สีไม่ฉูดฉาดนะ ใส่ออกมาก็ดูเรียบร้อยเรียบร้อยไปอีกแบบ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ พื้นสีดำงานปัก โอ้โห แล้วงานปัก งานแพงนะ งานแพงนะพี่ๆ นี่ สวยมากเลยนะ ตัวนี้ดูใหม่มาก เทียบมือหนึ่งได้เลยนะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ อกได้ สี่สิบสอง อุ้ย สวยจังเลย ดอกใหญ่ๆ สีส้ม ในกล้องอาจจะเด่นเนาะ สีจริงเขาไม่ค่อยเด่นหรอกนะพี่ๆ พื้นเป็นสีน้ำตาลตัดกันแบบเขาเข้ากันแบบพอดีละมุนละไมของเขาอะแหละ เออ อกได้ สี่สิบสอง นะ พี่ๆชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้รีบๆทักมานะ เพราะว่า มีอย่างละหนึ่งตัวอย่างที่พี่ๆเข้าใจทุกรอบทุกรอบนั่นแหละค่ะ อ่ะหนูจะพยายามรีบๆอัปเดตให้ได้รับชมหลายๆตัวเนาะตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะอกได้สี่สิบหกเลยเป็นสีส้มอิฐตัดลายสีดำสีส้มอิฐนะพี่ๆไม่ได้ส้มแบบในกล้องเนอะเป็นส้มที่ละมุนละมุนกว่านี้ซอฟๆกว่านี้ส้มผสมสีน้ำตาลประมาณนี้ตัวนี้อกได้สี่สิบสองโอ้โหหล่อดอกแบบสีสันสดใสสุดๆดอกแบบเต็มตัวดอกแบบโอ้ย ดูสิ พี่ๆ เนี่ยพี่ๆท่านไหนที่ชอบแบบสีสันสดใสเนาะตัวนี้สวยมากหนูจะบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากแล้วใหม่มากตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบโอ้โหตัวนี้ก็ดอกแบบ สีบานเย็นเลยอ่ะโอ้เราดูในกล้องดิพี่ๆสวยนะเขาสวยมากเลยนะ ในกล้องเขาสวยมากแล้วแบบผ้าจริงๆเขาก็แบบนิ่มๆเออตัวนี้อกหนาๆนิดนึงนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบเลย เป็นพื้นสีกลมตัดลายเล็กๆเหมือนของหนูเลยนี่ของหนูก็ตัดลายเล็กๆเหมือนกันนี่เห็นไหมพี่ๆดูใกล้ๆดูลวดลายใกล้ๆนะ อืม นี่ ลายแบบเด่นๆแจ่มๆแบบนี้เลย ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะสีพื้นเป็นสีเขียวเข้มตัดลายสีน้ำตาล ตัดลายใบไม้สีน้ำตาลนะ นี่ ผ้าดีมากเลยอ่ะพี่ๆผ้าใหม่มากเลย แล้วแบบที่ร้านทำการซักอบรีดให้แล้วนะคะพี่ๆรับไปพี่ๆสามารถแกะถุงใส่ได้เลยพี่ๆไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ทำความสะอาดให้นะทำความสะอาดให้ก่อนส่งทุกรอบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะเป็นสีเทาเข้มตัวนี้อกได้สี่สิบนะ เป็นกระดุมผ่าหน้านี่ด้านหน้าด้านหลังค่ะตัดลายเป็นสีดำนะตัดลายสีดำด้วยนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสองเลยค่ะอุ้ยสีแดงตัวนี้อกเป็นสีแดงเข้มสีแดงวายเออนี่พี่ๆดูใกล้ๆ เขาตัดลายแบบอืม เนื้อผ้าดีเนื้อผ้าสวยทุกตัวเลยพี่ๆอกได้สี่สิบสองนะคะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ อกได้สี่สิบตัวนี้เขาเรียกเป็นสีอะไรเหมือนสีอีถูบเนาะ สีอีถูบอะพี่ๆ ใส่ออกมาโอ้ขับผิวจัง ขับผิวสุดๆไปเลยอะ แล้วผ้าแบบลื่นๆเงาๆมันๆพี่ๆดูเนื้อผ้าใกล้ๆเหมือนผ้าไหมผ้าแพรเลยนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะลายดอกเล็กพื้นสีดำตัดลายดอกกุหลาบเล็กๆตัวทั้งตัวเลยนี่ กุหลาบจริงๆนะไม่ใช่กุหลาบหลาบเล่นๆนะเออกุหลาบแล้วเด้ออะไรประมาณนี้แหละพี่ๆตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบสองโอ้โห อันนี้กุหลาบใหญ่ค่ะกุหลาบซ้อนด้วยกุหลาบใหญ่เลยค่ะอันนี้เอ้ย สีแบบละมุนละไมไม่ฉูดฉาดเกินไปใส่ออกมาแล้ว นี่เกี่ยวกับโปรงสีดำคือเลิศไม่ไหว ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ สีพื้นเป็นสีดำ ตัดรูป ภาษาอังกฤษ เล็กๆ โอ้ไม่เล็กแล้วเนาะ โทษทั้งตัวขนาดนี้เห็นเด่นๆอยู่เนาะอะมองไกลๆแล้วเขาก็ดูเก๋ไปอีแบบเนาะ มองดูเหมือนไม่ใช่ตัวอักษรนะเนาะ ใส่ออกมาแล้ว อ๋อ ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้กันกันลม กันแดดไปตลาดอะไรประมาณนี้ อันนี้เขาอยู่แบบไหน อ๋อเขาอยู่แบบนี้ หนูก็คิดว่าแต่ คอมันเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่เลยนะ อู้คอดูแบบ ตรงนี้เขาผูกเป็นเป็นโบได้นะ ตรงนี้เขาผูกเป็นโบได้ทั้งสองข้างเลยนะพี่ๆนี่ พี่ๆไปผูกเอาเองก็ได้หรือจะให้หนูผูกให้เดี๋ยวหนูจะผูกให้วันหลัง วันนี้ ยังค่ะ <laughs> วันนี้อัปเดตให้ชมก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนจะส่งหนูจะผูกให้นะ อุ้ยสวยมากเลย อกสี่สิบสี่นะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มตัดลายสีน้ำตาลอ่อน ลายตรงเลย ใส่ลายตรงใส่ออกมาแล้วดูผอมมากๆเลยนะพี่ๆ อุ้ยในกล้องออกเป็นสีดำเนาะ อ่า อยู่ประมาณ เอ้ย ที่คอแต่ง อุ้ยเขาเก๋มาก มีแบบแต่งปิดกระดุมเก๋ๆแบบนี้ เออ พี่ๆเอ้ยอะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบเลย เป็นสี สีดำตัดกับสีขาว ดำขาวตัดกัน นี่ เนี่ย ซื้อไปฝากแม่ๆ ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่พี่ๆหกสิบเก้าบาท หรือจะซื้อไปใส่เองเนาะ มันไม่แพง แล้วเปลี่ยนได้ทุกวัน เปลี่ยนได้ทุกเวลาเลย พี่ๆใส่ชั่วโมงนึงพี่ๆเปลี่ยนไปให้ข้างบ้านดูเลยก็ได้ แค่หกสิบเก้าบาท หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันเปลี่ยนไปเลยค่ะ เจ็ดวัน ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ โอ้ สวยอะ แล้วสวยแบบ ออกแนวแบบวินเทจวินเทจเนาะพี่ๆเท่ๆอะใส่แบบกับกางเกงยีน โอ้วันนี้หนูไม่ได้ใส่กางเกงยีนมา จะใส่ให้ดูสักหน่อย ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่เลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่เหมือนกัน เป็นผ้าลื่นๆเงาๆ แต่งเป็นใบอะไรก็ไม่รู้ หนูไม่รู้จักแต่ว่าสวยมาก สีเขาสวยมาก อ๋อ ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมเหรอ ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมนะพี่ๆ เพราะเขามีกระดุมหน้าหนึ่งเมตร เออ พี่ๆใส่เป็นเสื้อแบบ เสื้อกล้าม เสื้อคออกด้านในเนาะ เสื้อขอบสีดำด้านใน สีดำจะเข้ากันกว่าสีขาวนะหนูว่า สวยนะ แล้วก็สวยมากเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ อกได้สี่สิบแปดเลย โอ้ อกใหญ่มาแล้วพี่พี่ เนี่ยพี่พี่ท่านไหนที่แบบมองหาไซส์ใหญ่เนาะ พี่พี่ท่านไหนที่ไซส์ใหญ่ มีสอบถามหนูมาเยอะเหมือนกันนะ พี่พี่ก็ รีบๆ เอฟ แล้วกัน เพราะว่ามีตัวเดียวนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ สีพื้นเป็นสี โอ้ทำไมสวยจังเลย ตัวนี้สวยมากเลยนะพี่ๆ งานจริงเขาสวยมากเนี่ย งานจริงเขาใหม่มาก สวยมากเลยนะ นี่พี่ๆ อกได้สี่สิบเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบเหมือนกันค่ะ สีพื้นเป็นสีดำตัดลายดอกสีขาวน้ำตาล โอ้ ตัดลายดอกสีขาวน้ำตาลเลยนะ นี่ เนี่ยใส่ออกมาแล้วจะอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่า ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ เป็นสีกรม กระดุมผ่าหน้า เป็นสีกรมกระดุมผ่าหน้านะ นี่ พี่ๆที่ไม่ชอบลวดลายเนาะ ที่ร้านก็มีขาย มีทุกแบบ ลายเล็กลายน้อยลายใหญ่ๆ ลายแบบมหึมาก็มีค่ะ อกได้สี่สิบสองเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่เลยนะพี่ๆ โอ้ สีดำสนิท ดำแบบสวย ดำแบบ แล้วแต่งแบบเก๋ๆนะพี่ๆ ตรงนี้เขาไม่ได้ขาดที่เขาเย็บมานะ เขาเป็นแต่งแบบนี้ โอ้เก๋มาก เนี่ยด้านหลังก็มีแต่งเหมือนกัน อกได้สี่สิบสี่เลยนะ ตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ อุ้ย แม่เสือสาว โอ้ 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 สวยมากเลย อกได้สี่สิบแปดเลยค่ะ โอ้ ผ้าชีฟอง ผ้าแบบ อืม สวยจังเลยค่ะ เนี่ยแม่เสือสาวเลย อกได้สี่สิบแปดเลยนะ ตัวต่อไป โอ้ ตัวนี้ก็สวยอีกแล้ว เขาไป เอา เอา อ๋อ เขาไม่ใช่เป็นเสื้อสองชั้น เขาแต่งมาแบบนี้ เขาเป็นเสื้อตัวเดียวนะพี่ๆ แล้วเขาแต่งลวดลายเนาะ โอ้ หนูก็คิดว่าเป็นเสื้อสองชั้น หนูก็จับใหญ่เลย ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะคะ อกได้สี่สิบสอง พี่ๆดูลวดลายใกล้ๆนะ แล้วมีแบบแต่งเข็มขัดด้านหน้า เอาเป็นเพชรด้วยขายไปได้หลายบาท นี่ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ อกได้สี่สิบสี่ สีพื้นเป็นสีดำตัดลายดอกใบไม้ สีเหลืองทอง สีเขียว เข้ากันสุดๆไปเลย นี่ด้านหน้าด้านหลังนะ ที่คอด้านหลังเขามีกระดุมหนึ่งเม็ด ใช้งานได้นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ อกได้สี่สิบ เก๋มากเลย เนี่ยพี่ๆ เขาเย็บติดมาเลยนะ คอ โอ้ย อะไร เข้ากันไปเลย อ๋อ นี่ ดูสิ แบบ เออ เหมือนเสื้อคอปก คอมีคอ เหมือนเสื้อคอนักเรียนน่ะ พี่ๆ เออ พี่ๆดูลวดลายใกล้ๆนะ เนี่ย ตัวนี้อกได้สี่สิบเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ สีพื้นเป็นสีแดง ตัดลาย สีเขียว เหลือง อืม เข้ากัน เข้ากันแล้วเนื้อผ้าเขานิ่มมากเลยนะ ตัวนี้เขานิ่มมาก อกได้สี่สิบสี่เลยนะ นิ่มมากเลยนะพี่ๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ โอ้ ลายแบบเป็นงานปักด้วยพี่ๆ เราเขาแต่ง glitter เห็นไหม เป็นเพชรระยิบระยับอยู่ที่ใบไม้อ่ะ เออ แล้วแบบสวยนะ สวยมาก งานจริงเขาสวยจริงๆนะ นี่ ใส่ออกมาแล้ว โอ้โห ตัวต่อไป ว้าย สีอะไรขั้นเข้ากันเข้ากัน ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองนะ พี่ๆ หนูจะบอกว่างานจริงตัวนี้สวยแบบ ถ้าบอกเป็นมือหนึ่งหนูก็เชื่อ เพราะว่าสีเขาไม่มีตกไม่มีซีดเลย เนี่ย แล้วสีเขาสวยมาก หนูชอบมากเลยอะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ อกได้สี่สิบสี่นะ เป็นสีม่วงพาสเทลนะพี่ๆ อันนี้เขาเป็น อ๋อเขาเป็นเสื้อคลุม เออ ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมนะพี่ๆ นี่เห็นไหม เขามีเขามีผูกตรงนี้ด้านล่างเนาะที่ชายเสื้อ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ใส่บิกินี่ด้านใน ตัวนี้ก็ใส่คลุมด้านนอก ไปเที่ยวทะเลนะ แต่ว่าช่วงนี้อย่าไปนะ ฝนตกหนัก พายุเข้าหลายลูกด้วย เป็นห่วง รอรับชมหนูอยู่ที่บ้านดีแล้ว เดี๋ยวหนูจะส่งสินค้าให้ถึงที่บ้านเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ อกได้สี่สิบนะ เป็นสีเหลือง เหลืองออกแบบเหลืองเขียวๆอะพี่ๆ เรียกไม่ถูก <laughs> เป็นลายกุหลาบฝั่งเนื้อผ้าเนี่ย เห็นหรือเปล่า อ่า นี่เป็นแบบนี้เลยพี่ พี่ๆเขาเป็นแบบในแบบในกล้องเลยนะ นี่สวยมากเลยนะ สีแบบละมุนละมุน ไม่ไม่เหลืองไม่เหลืองมากเนาะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ เขียวดำสลับกันแล้วแบบ โอ้โห ดูดูแบบภูมิฐานสุดๆไปเลยพูดดีมาก ดูแบบภูมิฐานสุดๆพูดดีมากพี่ๆ อกได้สี่สิบสี่นะ โอ้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกเลยค่ะ โอ้โห อกได้สี่สิบหกเลยนะ อืม สีสวยไหม สีสวยนะ สีสวยมากด้วย เนี่ย โอ้โห แล้วแบบ ไม่อยากวางเลย สีก็สวย ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ อกได้สี่สิบสองนะ เขามี อ่า นี่เขาใส่เป็นแบบเก็บแขนพับแขนขึ้นเป็นอีก อีกได้อีกนะคะ ตรงนี้ เห็นหรือเปล่า นี่ เห็นไหม เขาจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ เขาเก็บแขนขึ้นมาเป็นแขนสั้นแบบ ไม่ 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 ไม่ยาวเป็นแขนศอกแขนอันนี้ได้นะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม สวยนะ อกได้สี่สิบสองค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้แขนสั้นแล้วนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ อกได้สี่สิบสี่นะนี่ เป็นสีเทาอ่อน สีแบบเรียบเรียบหรูหรู เออ สีแบบเรียบเรียบหรูหรู ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ อกได้สี่สิบแปด โอ้ สีดำ อุ้ยกระเป๋าสองชั้นด้วย ใช้งานได้จริงทั้งสองชั้นเลยนะ กระเป๋าสองชั้นใช้งานได้จริงทั้งสองชั้นเลยนะ พี่ๆตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ อกได้สี่สิบ โอ้ แต่งเหมือนเป็นมองไกลๆเหมือนผู้เนาะแต่เขาแต่งเป็นดอกไม้นะเขาแต่งเป็นดอกไม้นะเนี่ย ใบไม้จะเป็นสีขาวดอกไม้จะเป็นสีเหลืองทอง เอออกได้สี่สิบนะตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะโห ดอกม่วงเหลืองดอกม่วงเหลืองสดใสสดใสเข้ากันเข้ากันพี่พี่โอ้โหดีดูดิดูดิโอ้ สีจริงสดกว่าในกล้องอีกนะ สดกว่าในกล้องสดแบบละมุนละมุนน่ะพี่พี่ไม่ได้สดแบบ เป็นสีสันสดใสเนาะสดแบบใส่ออกไปได้ทุกงานตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ อกได้สี่สิบสอง ด้านหน้าด้านหลังนะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ อกได้สี่สิบสี่เลย ยืดหรือเปล่าไม่ยืดใส่แบบ เอ้ยแล้วอุ้ยสวยจริงนะ ผ้านิ่มๆอ่ะผ้านิ่มๆตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะอกได้สี่สิบหกเป็นสีม่วงเทา ม่วงเทาๆอ่า เนี่ยกระเป๋าด้านหน้าใช้งานได้จริงนะพี่ๆท่านไหนที่อกไซส์ใหญ่สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบนะในคลิปวิดีโอนี้มีหลายตัวเลยนะพี่ๆรีบๆเข้ามารับชม นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะสีดำลายดอกขาวตัวนี้อกได้สี่สิบนะเป็นคอวีกระดุมผ่าหน้า เนื้อผ้าเบาๆบางๆเป็นผ้าชีฟองนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะโอ้งานปักตัวนี้อกได้สี่สิบสองสองชั้นแล้วแบบสวยสวยเทียบกับสีดำตัวก่อนๆได้เลยเพราะว่า ใหม่มาก ใหม่จริงๆนะพี่ๆอืมเปิดให้ดูเลย ตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะอกได้สี่สิบเป็นสีน้ำตาลโอวัลตินสีแบบ โอ้ยบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกเลยตัวนี้เน้นเข้ารูปนิดนึงนะคะตัวนี้เน้นเข้ารูปนิดนึงนะตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะอกได้สี่สิบสองเลยเป็นสีส้มโอโรสส้มละมุนละมุน อืม ใส่กับกระโปรงคือสวยคือเลิศไม่ไหวเลยนะเนี่ยใส่กับกระโปรงสีดำคือเลิศไม่ไหวเลยนะคะตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะอกได้สี่สิบกระเป๋าสองข้างใช้งานได้นะ ด้านหลังค่ะ ลวดลายแบบนี้ทั่วทั้งตัวเลยนะพี่ๆตัวต่อไปสีม่วงตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะกระดุมผ่าหน้าโอ้ย แล้วแบบ เนื้อผ้าดีเบาๆบางๆ น้องพี่ๆอากาศบ้านเราเหมาะสำหรับใส่เนื้อผ้าแบบนี้นะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนแต่ส่วนมากจะร้อน นะ <laughs> ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะสีชมพูละมุนละมุนตัดลายดอกสีเขียวชมพูอีกเอ้ย ผ้านิ่มๆอ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ อกได้สี่สิบสองดอกชมพูใหญ่ๆ ตัดลายสีน้ำตาลเนาะ โอ้มันเข้ากันสุดแล้วมันดูละมุนไปไปเลยอะ เนี่ยใส่ออกมาแล้วดูสวยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ กระเป๋าด้านหน้า เป็นงานสกรีนฝังเนื้อผ้าไปเลยนะ งานสกรีนฝังเนื้อผ้าเลยนะพี่ๆด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ โอ้ยสวยจังอะ สวยมากเลยนะ กระดุมผ่าหน้าคอวี แล้วสีสวยมากพี่ๆ สีเขาสวยมาก มันไม่ได้ฉูดฉาดนะ มันใส่ออกมาแล้วดูสวยเลยอะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ สีม่วง กระเป๋าหน้า กระดุม กระดุมแต่ง ไม่ใช่กระดุมผ่าหน้านะ เป็นกระดุมแต่ง เออ อกได้สี่สิบนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะ เป็นเสื้อแบบตัวยาวคลุมแบบนี้ ใส่กับกางเกงขาสั้นเนาะ เนี่ย ใส่กับกางเกงขาสั้นสวยอะ สวยมากเลยนะพี่ๆแล้วผ้าดีมากเลยผ้าใหม่มากด้วย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดเลย เป็นสีแบบ ละมุนละมุนพาสเทลพาสเทลเนาะ เออเหมือนเขาเล่นสีไล่สีเนาะแต่เขาทำเป็นดอกไม้นะ เขาเป็นดอกไม้นะ ลายดอกไม้ อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่นะ สีเขียวอ่อน ผ้านิ่มๆ เหมือนผ้าพื้นเมืองพื้นเมืองเนาะลายแบบ ดูดิ เออ นิ่มแบบสวยมาก ปิดท้ายที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะอู้สีฟ้าแบบสวยๆหรูๆเลิศๆใส่กับโอ้ยใส่กับกระโปรงมันคือสวยมาก เดี๋ยวถ้าไม่มีคนรับไปสักทีวันหลังหนูจะใส่กับกระโปรงสีดำให้ดู อกได้สี่สิบเลยนะคะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูรวบรวมเสื้อเสื้อชีฟอง แขนสั้นและแขนยาวอก สี่สิบ บวกมาให้พี่ๆได้รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ